ออกจากประเทศไทยกันไปสักนิดนะครับ ขยับไปดูที่เพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศจีนกันบ้างนะครับ หลายคนคงคิดถึงมังกรเป็นอย่างแรกใช่ไหมครับ เพราะคนไทยเนี่ยจะเรียกประเทศจีนว่าแดนมังกร แต่ความจริงจีนนะครับมีสัตว์ในตำนานที่สวยงามดุจดั่งเทพ ทางด้านสัตว์อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเฟิงหวง หรือชาวจีนจะเรียกว่าหงส์อมตะนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับนกฟีนิกซ์ของชาวตะวันตกเลย เพราะตำนานนะครับเล่าว่าหากมันตายนะครับ มันจะสามารถฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่การเกิดของมันนะครับต้องเสียสละชีวิตหลาย ๆ ชีวิตเลย บางตำนานเล่าว่านะครับการมีอยู่ของมันจะทำให้ภัยธรรมชาติ และบ้านเมืองสงบสุข แต่ถ้าหากว่ามันตายจากการถูกฆ่านะครับ ที่ไม่ได้ตายโดยธรรมชาติของมันนะครับ มันจะกลืนกินดวงวิญญาณ 999 ดวงนะครับ